ลงไปทำไมลูก ขาว อ้าว ขาวเอ้ย ขาว ไม่ใส่น่ะ ขาว ลงไปนาเขาทำไม ขาวออกมา จับตะกรวดเหรอออกมาขาว เกี้ยงออกมา อย่าไปกินน้ำนั่นนะ ขาวไปทำอะไร ฮะ เขียวเล่นอะไรกัน นอนแช่ในน้ำนะคะร้อน ร้อนเหรอ ขาวข้าวเขานี่หมดออกมาเลย ออกมาลูกตาเอ๋ จับตะกรวดเหรอ เอาเขียวลงไปเขียว เขียวลงไปเลยไป ไปลงไปนั่นขาวกับเกี้ยงลงไปเล่นน้ำแล้ว ระวังข้าวเขานี่นะ ส่งมาเล่นน้ำนะคะทุกคน คุณแม่กับคุณลูกนะคะคุณแม่เกี้ยงนี่คุณแม่เกี้ยงนะคะ คุณลูกขาว ขาวขึ้นมาเจ้าของเขาจะว่าดิ ขาว ขาวออกมานี่ลูก เร็ว ขาว ขาวออกมา ขาว นี่มานี่มานี่เร็ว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 ขาว ออกมาเร็ว เร็ว เร็ว ดูส่งหมาเล่นน้ำนะคะทุกคน คนนี้นอนลงไปนอนแช่เลยนะคะ เกี้ยง เกี้ยงไปนอนแช่เลย ขาว ขาว คนนี้เก่งนะคะชอบจับตะกรวดแล้วก็จับหนูนะคะ ร้อนเหรอลูกกระโดดน้ำน้ำในสระมีไม่กระโดดเนาะ กระโดดน้ำนาเนาะ ฮะ เกี้ยง ตะวันจ้าเลยนะคะทุกคน แม่เกี้ยง แม่เกี้ยงลงไปแช่เลยนะคะแม่เกี้ยงนี่แม่เกี้ยงของเรา เขียวอาบน้ำไหมเขียว เกี้ยงไปไหนเกี้ยง